ทำไมพ่อพ่อรู้ว่ากินไข่ชอบกินไข่ตุ๋นนะ
ก็ผมชอบไงพี่
เหรอ
โอ้โหดูพี่แบบอื้อหือโคตรอร่อยอ่ะ
อืมฉันรู้แล้วว่าเธออ้วนเพราะอะไรเพราะพ่อนี่เองเดี๋ยวฉันต้องบอกพ่อแล้วว่าไม่ให้ซื้อช็อกโกแลตมาให้ พ่อนี่เองที่ทำให้ลีโออ้วนฉันรู้แล้วทุกคน พ่อชอบซื้อของหวานให้นางกิน หิวว่าป้อนบ้างดิ
มากินนี่เลยพี่
ป้อนบ้างดิ แบ่งแฟนแบ่งให้แฟนกินบ้างได้เปล่า
ครับ
ห่วงไหมห่วงขนมไหม
ไม่ครับ
<laughs> เดี๋ยวนั่งแล้วนั่งแล้ว กินเก่ง พ่อวางแผนให้น้องมาออกกำลังกายกับแฟนไง ผู้ชายชวนไปกินขนมที่บ้าน เดี๋ยวไว้พาไปหมดแหละยงพี่อ้อมไปด้วยเลยเขาจะทำกับข้าวเลี้ยงเราอยู่ เดี๋ยววันเกิดพ่อหรือวันเกิดลีโอดีกว่า วันวันเกิดพ่อผ่านมานานยัง
นานแล้วครับ
เดือนอะไรอ่ะ
อะไรนะพี่
วันเกิดพ่อเดือนอะไร
อีกหลายเดือนนะพี่ปีหน้าเลยพี่
โอ้โหตายละ กุมภาแล้วกันสิบสี่กุมภาอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมสิบสี่กุมภาอะไรอย่างเงี้ย ไปทำอะไรกินกันเนี่ยเอาไหมที่บ้าน
ได้พี่เดี๋ยวผมทอดไข่เจียวให้กิน
โอ้ย
หรือขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
มีคนบอกไปวันพ่อเลยค่ะห้าธันวา วันพ่อเลยใช่ไหมวันที่ห้าธันวาเลยเหรอ จะดีเหรอทุกคน แรงอ่ะ ไปวันคริสต์มาสค่ะ วันคริสต์มาสจัดไหมที่บ้านไม่ได้จัดหรอกมั้ง
ไม่รู้ครับ
ทำกับข้าวอะไรเป็นบ้าง
ทอดไข่เจียวครับ ไข่ดาว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันกินข้าวบ้านเจ๊แนนแล้วกันเดี๋ยวฉันสั่งกับข้าวบ้านเจ๊แนนมากินแล้วกัน
ผมไปแล้วนะพี่
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวตอนเจอกัน เลิฟนะ ไปแล้วค่ะทุกคน ผู้ชายไปแล้วเหลือแต่เรา เหลือแต่เราและเรา เหลือแต่เราและเรา เท่านั้น วิ่งหน่อยพี่หยอดคำหวานตลอด น่ารักค่ะมีความนิ่งทำไมยิ้มไม่หุบเมาส์มอยตามภาษาชะนีเออผู้ชายไม่อยู่แล้วนี่มานี่ แม่มาออกกำลังกายก็ ก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะเอาแมคโครมา มาเกลี่ยดิน แมคโครแมคโครต้องเข้าแล้วพรุ่งนี้ น่าสดใสมากขอบคุณค่ะทุกคนผู้ชายไม่อยู่แล้วส่งหมีให้ได้นะอยากได้หมีอุ้มหัวใจอ่ะ ทุกคนอยากได้หมีอุ้มหัวใจ คนงานไปละ ลูกรักพ่อก็ต้องรักเออพ่อเขาบอก ทำอะไรอีกอะ ปมปุ้ย ปุ้ยสนุกสุดเลยอะถ้าปุ้ยมันมาอยู่นี่มันน่าจะดีมันมากเลยมันได้ออกกำลังของมันทุกวัน ปุ้ยมาหาแม่แล้ว ไม่มียุงค่ะพี่ไม่มียุง ไม่มียุงค่ะ ตอนนี้ไม่มีแต่ถ้ามืดมามีตอนเย็นๆนี้ไม่ค่อยมี นางกินอีกสามอันติด <laughs> ใช่ค่ะอาณาจักร อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหมีนะคะ พี่ขอบคุณค่ะพี่เฟสประกันขอบคุณค่ะ เฟสประกันชีวิตขอบพระคุณค่ะไม่ขออะไรขอหมีอ่ะขอหมีขอหมีตั้งเป้าไว้สี่สิบตัว นี่พ่อดิฉันก็มาแหนกเก็บเหล็กขายอย่างเดียว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ปุ้มปุ้ยค่ะปุ้มปุ้ย <laughs> หมาชื่อปุ้มปุ้ย
บอกไว้เอาอะไรมาใส่ นี่อันนี้อันนึง
<coughs> นี่ขายได้ทั้งหมดเลยเนี่ย อะไรปุ้ยแล้วไปขวนอย่างนั้นน่ะแล้วก็กลับบ้านยังไงอะ ฮะ ไปตะกุยอย่างนั้นนะ
จะจับมันโยนลงบ่อ
อืมไปละ
น้ำใสเบิกเลยเนี่ย
ไม่เอาทำสวิงให้หน่อยสิจะตักตักไอ้นั่นน่ะ
ตักอะไรเธอ
ตักถุงน่ะฝั่งโน้นน่ะถุงขยะ ฝั่งโน้นนั่นอยู่ฝั่งโน้น
ให้พ่อเขาสิ ไอ้ปลาสวิงไอ้กิ่งไอ้ตักกูแป้น
อะไรนะ
ใบเกตแบบนี้ไปเอามา
สินน่ะเขามีวิ่งยาวตักคนเป็นน่ะ
เอาไปเอามาสิ
อืม
จะมาตักอะไร
โน่นตักตรงตักขยะไง บ้านสวนใช่ค่ะจะทำเป็นแนวบ้านสวนค่ะพูดถูกค่ะพี่ แนวบ้านสวนทำเป็นแนวบ้านสวน สวิงสอยมะม่วงไม่ใช่จะตักขยะในบ่อ
โอ้ย พี่ได้ปุ๋ยมันเผลอมันเข้างาบมานะนะนะพี่ดูพี่ไปเอามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกกู แอแล้วมันเล่นนะเขาเออมันกัดเขาเจ็บเดี๋ยวเขาทุกงับไปเดี๋ยวก็โอ้ เลี้ยงมาแล้วค่อยๆลูกค่อยๆโอ้ยทุ่มหมดเลี้ยงกูแน่ แอนนาต้องตาย แล้วเลยกลายเป็นเดินแข็งตื้อไปอีกข้างอีกลูก
เดี่ยงต่ออีก
มาแล้ว
พอไปคุกอีกแล้วเดี๋ยวก็หันมาตาจ่ายกันมึง
มานี่มานี่มานี่เร็ว มานี่ปุ้ยมานี่ปุ้ยมันดื้อค่ะทุกคนปุ้ยมันดื้อ
เลี้ยงมาแล้ว
มานี่เร็วเร็ว
ไปเลย ไป ตาดำมาก่อนนู่น
ดำมาแล้ว เลี้ยงมาแล้วลูกแล้ว เอาดินใส่ปรับให้เรียบอีกหน่อยก็สวยละ
ไม่ดื้อนะ โอดื้อกว่า โอเหรอลีโอเหรอทุกคนนางไม่ดื้อนะนางพูดรู้เรื่องอยู่ นางพูดรู้เรื่องอยู่
ไปไม่ได้เหรอ
ปุยปุย มันติดหมาตัวเมียตัวนั้นมันเป็นตัวเมียไอ้ปุ้ย มึงดูไซส์ด้วยมันคนละพันกัน นางกินต่ออีกหลายกลุ่ม นางชอบนางชอบกิน
ยังเลยมา
สวัสดีสองพันสี่ร้อย สวัสดีค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวมา
อันไหนว่าจะไปเอาของหญิงอ่ะ
เราตายแหละ
จะตักหมู
มือเราเดี๋ยวคนนี้เขามา
ชาดำอยู่นี่ นี่ ตัวนู้นพี่เขาหมดเลยโอเลี้ยงรุ่นแรกรุ่นสองชาดำ เจนสองอันนี้เจนสองอันนู้นเจนเจนสาม ปุ้มปุ้ยเป็นเจนสาม <coughs> ปุ้มปุ้ยเป็นเจนสามค่ะ เงยอย่าดิ ขายปลาได้เยอะไหมวันนี้เยอะหน่อยค่ะเพราะว่าเพราะว่าเปลี่ยนมาขายในในใน TikTok แล้วก็ลืมคิดตั้งนานไง บ้านฟ้ามันแบบมันอันนี้ ได้ได้เยอะเลยอะวันนี้ได้ได้หลาย หลายร้อยออเดอร์
ไปเร็ว
คนตามไปบอกให้คนตามไปเขาก็ตามไปกัน
เร็ว เร็ว โอ้ยอีหมอนี่